ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับช่องเข้าครัวกับโน๊ต มื้อนี้บ่ได้มาเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่งครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งขบวนฟ้อนครับ ของทางไอ้เพิ่นจัดอยู่ทางบ้านทุ่งหมื่นนะครับ โอ้บ่ได้นอนเลยครับ มาฮอดก็มาต่อเลย ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป นี่ฮะ อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านทุ่งหมื่นครับ กำลังเดินทางไปเบิ่งขบวนฟ้อนอยู่ที่วัด นี่ครับ นี่เลี้ยวๆเข้าไปเลย นั่นบ่นี่ น่าจะวัดนี่ล่ะอ้อย โอเคครับ ถึงวัดแล้วครับ เดี๋ยวหาหม้องจอดรถก่อน <laughs> พี่นางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมซ้ายสวัสดีครับ
ไหลสดเลยยังงี้
เป็นไหลสดไหลสดนะ
<laughs> มาพอ แอบถ่ายตั้งแต่อยู่ในรถแล้วเมื่อกี้
อยู่ไหนในสูงเลย
นี่เด้อยู่ในรถนี่เด้
เอาไปเย็น
จอดรถต้องหัน
ตัวรถเนี่ยเมื่อกี้
ลำไยเต็มเลยว่ะ
ถ่าย
อ้าวถ่ายไลฟ์สดให้หน่อย เอาไปโฆษณาให้หน่อยโล35 3 โล 100
ว่าถ่ายไลฟ์สดจังว่าเพิ่นป้อนยัง
เดี๋ยวเข้ามาแอบกินลำไยของพี่นาง แอบกินลำไยฟรี
โอ้ย
โอ้หวานดีตลอด
หวานดี ลำไยไม่ได้ใส่สารปลอดสารพิษ100%ไม่ได้ใส่สารเร่ง
กิจกรรมต่างๆ วันนี้นะคะเราจะได้ ชมการ ขบวนแห่เทียนอันสวยงามนะคะ ซึ่ง เป็นถือว่าเป็นหนึ่งใน ตำบลของเรานะคะในการจัดกิจกรรมที่ ให้ความร่วมมือสมัครสมานสามัคคีจากทุกภาคส่วนในวันนี้นะคะ
ดี
วัดยัง มาแห่เทียนวัดทุ่งรังสี
ไอ้อิหยังก่อนครับ
อ๋ออันถ่ายวิดีโอเหรอ
แมนครับ
อ๋อ เชิญชวนนะคะ แห่เทียนพรรษานะคะ วัดทุ่งรังสีตำบลหนองทับไทยของเรานะคะ เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย <laughs> โอ้ยตายแล้วไปที่ก่อน
แอคโค
เออแอคโค
แอคโค
ค่ะ กิจกรรมเยอะแยะมากมายค่ะ วันนี้เรียนเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ อันนี้ขบวนแรกเป็นของโรงเรียนหนองมณฑานครับ นี่เป็นของโรงเรียนหนองมณฑาน เอาบ่ เรียกว่าโบกไอ อันนี้เป็นของโรงเรียนหนองมณฑานครับโรงเรียนหนองมณฑาน รู้กันครับรู้กัน ฝนกับสิตก <laughs> เดินขบวนมาแม่นในแข่งกีฬาสี <laughs> อันนี้เป็นหมู่แปดครับหมู่แปด อันนี้เป็นหมู่แปด แปด
เป็นจะเป็นอย่างนี้
ฮะ
หาแจ้งคิดไม่ได้
อะไรครับ หมู่แปด โอ้ยรถ หอเที่ยง อันนี้หมู่ไหนครับสีเหลืองโห เอาเพื่อน โอ้ยหมูผมตอนนี้ อ๋อ
ลูกเคย
ครับ
ลูกเคย ตั้งแต่เขาเด็กก่อนไม่ได้หลังเด็กก่อน อยากก่อนน้ำขาวก็จะอยู่ไปแล้ว
เหรอ
แม่ แม่ เมียมันจะเสีย คู่กันวะ เราจะไปติดตาม
โอเคครับ ยูทูบเบอร์นั่นนี่ ขอไปลงช่องได้ด้วยครับ
อยู่วัดตู้ขอยางมาวัดแล้ว
เทียน พ้อบ้านเจ้าของแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ พ้อบ้านเจ้าของแล้ว โอเคครับ ได้เหมือนเลย พ้อบ้านเจ้าของครับ พ้อบ้านเจ้าของแล้ว
ลูกก็เคียงๆ เบิ่งแน่ก็เห็นกล้องก็ได้
ครับ
บ๊ายบาย เห็นกล้อง บ๊ายบาย
ในที่สุดก็พ้อบ้านเจ้าของ น่ะ แม่นครับ เพิ่งมามื้อเช้า ครับ เออ ถ่าย เดี๋ยวถ่าย สุดยอดครับ ต่อไปเป็นขบวนรถเทียนครับ ขบวนรถเทียน อันนี้โรงเรียน อาจารย์สวัสดีครับ อ๋อ นี่หนองทัพไทย โอ้ บ้านเจ้าของ ไปหมายเร็ว บ้านเจ้าของครับ บ้านเจ้าของ นี่โรงเรียนทุ่งหมื่น โอเค โรงเรียนบ้านโพงามครับ ต่อไปโพงาม โพงาม โอ้ มาเทื่อนี่โคตรคุ้มเลยครับ ขบวนสุดท้ายกลองยาว ขบวนสุดท้ายกลองยาวครับ ขบวนนี้น่าจะม่วนที่สุดแล้ว ขบวนกลองยาวครับ ถ่ายก่อน ฮะ นี่ลุง
เห็นอยู่เลย รูปแบบ
ทำคอนเทนต์ครับวันนี้
รูปแบบก็มาแล้ว
เข้าครัวกับโน๊ตเด้อ กดเข้าไป กดซับสไครบ์ช่องอ้ายนำ
หมู่ที่
มาฮอดวัดแล้วครับ แห่มาแล้ว
ท่านผู้ใหญ่พัชริน ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านหนุ่มไฟแรงทุกหมู่บ้านร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วันนี้เป็นงานประจำการแห่เทียนพรรษาประจำปี เป็นจังไดนางรำหมู่เจ้าวันนี้ฮ้อนบ่ <laughs> บันว่าฝนจะตกค่ำเด้อ ก็ย่านหมู่เจ้าบ่ได้ฟ้อน เพราะอย่างดีซ้อมกันมาหลายมื้อแล้วก็บ่ได้ฟ้อน โอ้ มันเสียดายนะครับ ปฏิฟ้อนตากแดด ปฏิฟ้อนตากฝน มันจะแป้งเหาะนะครับ แป้งเหาะ อันขออันไล่ชื่อ
อย่างวัดดีเด่นนะคะ
ก็ซึ่งวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
โรงเรียนเก่าครับ วัดเรา โรงเรียนหนองมณฑานครับ
รอการประเมินจากสิ่งวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นรอบที่ 3 ของภาคนะครับ ของจังหวัดนะครับ มาดูนะครับ เป็นประกวดวัดดีเด่น ในการจัดการสิ่งแวดล้อมดีเด่นนะครับ
หมู่แปด
ก็ขอให้ครับนางรำของเรายืนสักครู่นะครับตอนนี้ประธานแขกผู้มีเกียรตินะครับได้ถวายต้นเทียน อยู่บนศาลาการประเรียนเสร็จแล้ว ท่านประธานลงมานั่งพักสักครู่ ก็จะได้เชิญท่านประธานขึ้นแท่นเพื่อรอรับการกล่าวรายงานจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไทยหลังจากนั้นเราทำพิธีเปิดต่อไปนะครับ เอาก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับหัวหน้าคณะแต่ละคณะ ครับคณะ ให้ออกมาจับสลากผู้ใดสิได้แสดงก่อนแสดงหลัง เฮ็ดหรือไปเฮ็ดสลากไป เรียบร้อย
การแสดงเนี่ยค่ะชื่อชุดการแสดงชื่ออะไร ให้แจ้งตรงจุดลงทะเบียนด้วยนะคะพร้อมทั้งท่านจะ นำบทเพลงที่จะประกอบการใช้ฟ้อนรำไหมคะถ้าจะต้อง ได้ไปลงเครื่องลงอะไรไว้ให้ท่านมอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้านหน้า
ถ่ายแอบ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 ถ่าย <laughs> มาพอบ้านเดียวกัน แอบถ่ายตั้งโดนได้มั้งหัน โอเค
นมัสการพระอาจารย์คณิต ปัญญาวโร เจ้าอาวาสวัดทุ่งรังสี เรียนท่าน สุเทพพิมพิรัตน์ นายอำเภอพนมไพร ประธานในพิธี และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
ฝนมาล่ะฝนลิ้นล่ะ
กระผมนายสถิตโชติขันธ์
มาล่ะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองทับไทย ในนามประธานคณะกรรมการจัดงานโครงการประเพณีแห่เทียน เข้าพรรษาตำบลหนองทับไทย ประจำปีพุทธศักราช 2565 ขอขอบคุณท่านสุเทพพิมพิรัตน์นายอำเภอพนมไพรเป็นอย่างยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงาน โครงการประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนตำบล
ฝนมาละบ้าน
พี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนใน ขององค์การบริหารส่วนตำบลหนองทัพไทย เราได้ตระหนักและก็เล็งเห็นถึงความสำคัญของงาน แห่เทียนเข้าพรรษา ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีของไทยที่สืบทอดกัน มาแต่โบราณกาล แต่ในช่วงที่
ถ่ายตอนเป็นแรกครับ
สถานการณ์โควิดระบาดในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้เราได้ห่างหายการจัดงานประเพณีไป
ฮะ
แต่ถึงยังไงก็ตาม พวกเราก็ยังระลึกถึงการ
มันเอา
ซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอยู่ตลอดเวลา
มันเอา
ปีนี้พอประกาศเราก็ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมซึ่งก็ถือว่าพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันก็ ขอชื่นชม ในเรื่อง เราได้เห็นถึงความสำคัญในความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดงานของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นเป็นอย่างดีและก็การจัดงานในวันนี้เราก็จัดงานได้ยิ่งใหญ่ตามสมควร
ฮะ ว่าดำหรอกครับใส่กล้องนี้ ใส่กล้องหนาว
ในระดับพื้นที่ของพวกเราก็เรียนว่าในส่วนของอำเภอพนมไพรเราก็น่าจะมีที่นี่ปีนี้ที่จัดนะครับ เราก็เลยยิ่งใหญ่ที่สุดในอำเภอ นะครับ ก็แต่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือพี่น้องประชาชนได้ ร่วมแรงร่วมใจกันทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์และก็เป็นสิ่งที่
ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผม ขอเรียนเชิญท่าน นายอำเภอ ได้กล่าวเปิดงาน โครงการประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของตำบลหนองทับไทยประจำปีพุทธศักราช
ต้องแอบถ่ายครับ
2565 ในลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบนมัส
ที่จังถือหาเต้นเพิ่น อันนี้คือสีแมนนี่ดอกบานนี้เพิ่นนึกกัน เอาเสียงปรบมือให้กำลังใจนางรำครับผม ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนางรำกิติมศักดิ์นะครับคุณป้าชนานันท์บุตรโทนะครับ และคุณครูแก้วนะครับเอาตามชื่อง่ายๆนี่แหละขันไปเอาตามชื่อเขาโรงเรียนผลเทียบผมญาติผมอันผิดของเพิ่นน่ะ ครับท่านคุณครูอเนกอัธจักรนะครับท่านคุณครูโรงเรียนรองบรรทัดวิทยา เข้ามาด้วยนะครับวันนี้ คุณครูสมจุยอยู่ไสนออัครพันธ์ อาจหารนะครับตั้งแต่อาจจะหารนะ พี่น้องผู้ใดอยากมวนอยากฟ้อนนำครับเชิญเลยได้ครับเด้อครับขบวนกองยาวมื้อนี้มวนครับ ฝนมันสิตกลงมาโลดเฮาบ่ย้านมื้อนี้ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับชาวทุ่งหมื่นทุ่งแสนนะครับพี่น้องชาวตำบลหนองทับไทย และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาร่วมในกิจกรรม ประเพณีแห่เทียนพรรษา นะครับของวัดทุ่งรังสีนะครับ ซึ่งทุกปีนะครับ เราจัดแต่2 ปีที่ผ่านมานะครับติดโควิดนะครับ แล้วก็งดการจัด ซึ่งปีนี้ปีงบประมาณ 2565 นะครับเป็นปีปฐมฤกษ์ เราก็เริ่มจัดใหม่ได้นะครับแต่ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ต้อง ดูแลนะครับเว้นระยะห่างสวมแมสอยู่นะครับ นั่งล่ำยุคข้างหน้ายิ้มนะเด้ออย่าเสาอมยิ้มไปไหลนะครับ อับรอยยิ้มนะครับสีกยิ้มไหมครับสีกยิ้มสีหน้าไหนครับ <laughs> นะครับเอาสวยทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ ข้างไว้โอ้วันดีจังหวะเร็ว นี่พอจังหวะเร็ว